Suzuki Jimny 2025 กลับมาอีกครั้งในปีนี้พร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงความคลาสสิกแต่เพิ่มเติมความทันสมัยให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น สำหรับคนไทยที่ชื่นชอบรถยนต์สไตล์ออฟโรดขนาดเล็ก Jimny ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างดี ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยเส้นทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในภาคเหนือหรืออีสานที่เส้นทางยังคงท้าทาย Jimny ก็ยังคงเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้เสมอ มาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Jimny 2025 ยังคงใช้ทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม ซึ่งเป็นจุดขายของรถรุ่นนี้มันดูเรียบง่ายแต่แฝงความเท่แบบคลาสสิก ไฟหน้าทรงกลมที่ให้ความรู้สึกย้อนยุค แต่มาพร้อมเทคโนโลยี LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ กันชนหน้าและกระจังหน้าแบบใหม่เพิ่มความดุดันและมีความรู้สึกพร้อมลุยยิ่งกว่าเดิม เส้นสายของตัวรถยังคงชัดเจนทำให้ดูแข็งแรงและทนทานในทุกมุมมอง ด้านข้างตัวถังยังคงขนาดกระทัดรัดทำให้การขับขี่ในเมืองแคบๆ หรือซอยเล็กๆ ของกรุงเทพมหานครก็ยังคล่องตัวยางขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแอร์ละลายล้อแม็กแบบใหม่ก็เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ด้านหลังรถไฟท้ายยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม เสริมด้วยยางอะไหล่ที่แขวนอยู่ท้ายรถเหมือนเดิม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของ Jimny มาตลอดหลายปี เปิดเข้ามาดูในห้องโดยสาร Suzuki Jimny 2025 ภายในยังคงเน้นความเรียบง่ายใช้งานง่ายวัสดุที่ใช้ยังเน้นความทนทานแต่เพิ่มลูกเล่นบางอย่างเพื่อให้รู้สึกพรีเมียมขึ้น เช่นหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ชัดเจน และปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย แม้ขณะขับรถบนเส้นทางขรุขระ เบาะนั่งให้ความรู้สึกแน่นและ support ได้ดี แม้ตัวรถจะไม่ใหญ่แต่การออกแบบห้องโดยสารให้ความรู้สึกโปร่งและไม่อึดอัด ผู้โดยสารด้านหน้าสามารถนั่งได้สบาย ส่วนด้านหลังแม้จะค่อนข้างแคบสำหรับผู้ใหญ่แต่เหมาะสำหรับการใช้งานระยะสั้น หรือสำหรับเด็กการพับเบาะหลังยังคงสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถออกไปแคมป์หรือท่องเที่ยว ขุมพลังของ Suzuki Jimny 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังประมาณ 102 แรงม้าแรงบิด 130 นิวตันเมตร อาจจะไม่ได้แรงมากสำหรับคนที่ชอบความเร็ว แต่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั่วไป และเมื่อต้องการลุยเส้นทางออฟโรด Jimny ก็มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD พร้อมเกียร์ Low Range ที่ช่วยให้ลุยทางชันหรือทางโคลนได้อย่างมั่นใจ การเซ็ตช่วงล่างยังคงแบบ Solid AXL ทั้งหน้าและหลังที่แข็งแรงทนทาน ถือว่าเป็นรถออฟโรดแท้ที่หาได้ยากในขนาดเล็กแบบนี้ ในด้านความปลอดภัย Jimny 2025 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมาตรฐาน เช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS และ EBD พร้อมระบบช่วยทรงตัว ESP และ Hill Hold Control รวมถึงระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control ซึ่งมีประโยชน์มากเมื่อต้องขับลงเขาที่ลาดชันในเส้นทางต่างจังหวัดหรือในป่าเขา แม้ Jimny จะดูเหมือนรถคลาสสิกแต่จริง ๆ แล้วเทคโนโลยีภายในกลับทันสมัยพอสมควร และเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการรถคันเล็ก ๆ แต่มีสมรรถนะจริงจังไม่ใช่แค่รูปลักษณ์เท่านั้น อีกหนึ่งข้อดีของ Jimny ก็คือการบำรุงรักษาที่ง่ายค่าใช้จ่ายไม่สูงและอะไหล่ยังสามารถหาได้ง่ายในประเทศไทย เพราะซูซูกิเองก็มีเครือข่ายบริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ เรื่องของราคานั้น Suzuki Jimny 2025 ในไทยมีให้เลือกทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ โดยราคาคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.7 ถึง 1.9 ล้านบาท ซึ่งอาจจะดูสูงเมื่อเทียบกับรถขนาดเท่ากันในตลาด แต่เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติความสามารถในการลุยและความหายากของรถประเภทนี้ ราคานี้ก็ถือว่าเข้าใจได้ Jimny เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบขับรถในเมืองและบางครั้งก็อยากออกเดินทางในวันหยุดสุดสัปดาห์ ไปต่างจังหวัดขึ้นเขาขับลุยน้ำบ้างรถคันนี้เหมาะกับคุณมาก หรือถ้าคุณเป็นสายแต่งรถชอบทำให้รถดูเท่ไม่เหมือนใคร Jimny ก็เป็นเหมือนผืนผ้าใบเปล่าที่คุณสามารถแต่งเติมได้ตามสไตล์ของตัวเอง ไม่ว่าจะใส่ชุดแต่งยกสูงเปลี่ยนล้อหรือทำเป็นรถแคมป์ Jimny ก็รองรับได้หมด สรุปแล้ว Suzuki Jimny 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน เพิ่มเติมคือความทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน แม้จะไม่ได้เน้นหรูหราแต่ก็เน้นความใช้งานจริง แข็งแรงและมีสไตล์เฉพาะตัวในตลาดรถยนต์ประเทศไทยที่เต็มไปด้วยรถยนต์ SUV และ Crossover ขนาดใหญ่ Jimny คือหนึ่งในไม่กี่ตัวเลือกที่มีความแตกต่าง และกลายเป็นรถที่มีเอกลักษณ์อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถที่ไม่เหมือนใคร มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย Jimny 2025 ก็อาจเป็นรถในฝันคันต่อไปของคุณ